ใครสนใจไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ไหมคะ ตอนนี้เขารับช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้าและช่างทาสีค่ะ ที่นั่นมีอู่ต่อเรือขนาดใหญ่นะคะ เงินเดือนได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาทค่ะ ผลจากการหารือระหว่างตัวแทนกระทรวงแรงงานของไทยกับกลุ่มบริษัทในสมาคมอู่ต่อเรือของเกาหลีใต้ค่ะ ปรากฏว่าทางสมาคมอู่ต่อเรือของสาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าเกาหลีใต้ค่ะ กับบริษัทฮุนไดซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมอู่ต่อเรือของเกาหลีใต้ มีความต้องการแรงงานเพิ่มปีละ หนึ่งหมื่น คน ในสาขาช่างเชื่อม สี่พัน คนค่ะ ช่างทาสี หนึ่งพันสี่ร้อย คน ช่างไฟฟ้าอีก หนึ่งพันแปดร้อย คน แต่ปัจจุบันค่ะ เกาหลีใต้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะว่าอัตราการเกิดน้อยเป็นเหตุให้ขาดแคลนแรงงาน ปีนี้รัฐบาลเกาหลีใต้จึงเพิ่มโควต้านำเข้าแรงงานต่างชาติถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของพนักงานทั้งหมดนะคะ ซึ่งรวมถึงแรงงานไทยด้วยนะคะ โดยทางการเกาหลีใต้ต้องการแรงงานที่มีช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ปีค่ะ ให้เงินเดือนสูงกว่า เจ็ดหมื่น บาท ให้เข้าไปทำงานด้วยวีซ่า อี เซเว่น หรือว่า อี เจ็ด นะคะ หรือว่าวีซ่าทักษะฝีมือนั่นเองค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ทางการเกาหลีใต้จะมีการส่งผู้แทนเดินทางมาเยี่ยมชม ทดสอบฝีมือแรงงานไทย เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการจัดส่งแรงงานไทย วีซ่าทักษะฝีมือ ไปทำงานในอุตสาหกรรมต่อเรือตามความต้องการของเกาหลีใต้โดยเร็วต่อไปค่ะ แรงงานไทยคนไหนที่มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการ หากมีความสนใจจะไปทำงานที่อู่ต่อเรือในเกาหลีใต้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกรมการจัดหางานค่ะ สายด่วนกระทรวงแรงงานโทรเลยนะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก ค่ะ ติดต่อผ่านสองกรมนี้ของกระทรวงแรงงานเท่านั้น จะได้ไม่ถูกหลอกไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ